สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เลขเด็ด ลูกสาวพญานาค ส่องเลขเด็ดลูกสาวพญานาค ลาล่า ธัญญาอาสยาม งวด สิบหกทับเจ็ดทับหกห้า ไม่ซื้อมีเสียใจ ต้องบอกว่าคอหวยห้ามพลาดเมื่อลูกสาวพญานาค ลาล่าอาสยาม ให้โชคเลขเน้นๆ หลังร้องเพลงรำถวายงวด สิบหกทับเจ็ดทับหกห้า ก่อนจะให้สัจจะงดทานเนื้อ เรียกได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งในวงการบันเทิงที่มากความสามารถสำหรับอุขวัญนภาเรืองศรีหรือในวงการที่เราคุ้นหูกันเป็นอย่างดีสำหรับลาล่าอาสยาม ซึ่งโด่งดังมาจากโปงลางสะออน มีอีทโปงลางเป็นหัวหน้าวง และเป็นที่ทราบกันดีว่าลาล่าอาสยาม ธัญญาอาสยาม นั้นก็ได้ฝากตัวเป็นลูกสาวพญานาคเต็มตัว และมักให้โชคแฟนคลับหลายงวดติดๆกัน จนคนติดตามในโลกโซเชียลอย่างมากมาย ต้องบอกว่าคอหวยห้ามพลาดเมื่อลูกสาวพญานาค ลาล่าธัญญาสยาม ให้โชคเลขเน้นๆหลังร้องเพลงรำถวาย งวด สิบหกทับเจ็ดทับหกห้า โดยงวดนี้เลขปิงปองได้ เก้าศูนย์หก เลขธูปลาล่า หนึ่งห้าสี่ เลขธูปธัญญาอาสยาม หกเก้าหนึ่ง ซึ่งงวดนี้ธัญญาอาสยามนั้นก็ได้ให้สัจจะว่าจะงดเนื้อสัตว์หนึ่งเดือน ถ้าเลขปิงปองเข้าสองตัวหรือสามตัวอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวส์ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ